คีรี
เที่ยวและบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งบทเป็นเม่งขวัญกำลังใจ วันต่อกอนทัพมาทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง
พี่น้องที่เคารพครับ ที่จริงคนที่จะมาพูดปิดท้ายรายการเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยทางพรรค ได้ตกลงกันว่าจะเป็นท่านชวนหลีกภัยครับ แต่ว่าเนื่องจากท่านชวนหลีกภัยไม่สามารถจะมาได้ เนื่องจากว่าติดน้ำท่วมที่จังหวัดตรังครับ จังหวัดตรังน้ำท่วมเยอะ ก็ไม่ทราบว่าท่วมขนาดไหน ถ้าส่งคุณกรณ์จาติกวานิชไปคุณกรณ์ก็อาจจะบอกว่าน้ำท่วมถึงสะเอวแล้ว แต่ถ้าส่งคุณสาธิตไปอาจจะบอกว่ามันมิดหัวแล้ว มันก็ต้องดูว่าใครเป็นคนบอกแต่ว่าเป็นอุปสรรคที่ทำให้ท่านชวนเนี่ยมาปราศัยกับพี่น้องในวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อาจจะมาได้ครับ พี่น้องครับ ผมพูดกับพี่น้องทั้งประเทศนะครับ เพราะได้รับรายงานว่าพี่น้อง ที่ดูทีวีทั้งสองช่องในปัจจุบันนี้ที่เราถ่ายทอดสดเนี่ย <coughs> มีประมาณล้านกว่าคน ซึ่งพี่น้องทั้งประเทศเนี่ยตั้งใจฟังมากในคืนนี้ และคืนพรุ่งนี้ โดยเฉพาะพี่น้องที่จังหวัดสงขลาของผมนี่ ไม่มีใครนอนแล้วคืนนี้เราจะฟังเวทีนี้ รอที่จะให้ผมขอบคุณด้วยที่ช่วยกันเลือกนายกอบจ.ของสงขลาชนะ ก็ขอบคุณพรรคขอขอบคุณผ่านทางรายการนี้ไปด้วยนะครับ พี่น้องครับผมจะไม่ใช้เวลาให้พี่น้องต้องเสียเวลามากคิดว่าจะประมาณสัก20 นาทีเดี๋ยวพี่น้องก็จะได้พักผ่อน อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ครั้งแรกนี่ ที่ผมเห็นข่าวทางทีวีว่า คุณวรชัยเหมะ จะเสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ย ผมดีใจอะครั้งแรก เพราะฟังที่เขาให้สัมภาษณ์กันเนี่ยฟังแล้ว เข้าใจว่าจะเป็นการนิรโทษให้บุคคลเป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสนที่มาชุมนุมกันตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปี 2553 เพราะในช่วงนั้นทางราชการเขาประกาศห้ามชุมนุม คนที่มาชุมนุมนี่ก็ผิดกฎหมายที่รัฐบาลประกาศทั้งนั้น <coughs> เพราะการนิรโทษกรรมให้ผู้ที่มาชุมนุมเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนไม่ว่าเขาจะมาโดยสมัครใจมาโดยขอร้องให้มาหรือมาโดยได้สินจ้างรางวัลแต่เขาก็มีความผิดตามกฎหมายที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของรัฐบาล ดีใจครั้งแรกบอกหลายคนนะเราทำมาหลายครั้งแล้ว20 กว่าครั้งแล้วนิรโทษกรรมเนี่ยครั้งนี้ก็น่าจะทำ แต่พอมาอ่านเนื้อในอย่างที่พี่น้องได้ฟัง สมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์อธิบายไปตั้งแต่ท่านอภิสิทธิ์ ท่านสุเทพท่านสาธิตหรือใครต่อใครแล้วพี่น้องเห็นว่าเราถูกหลอก เราถูกหลอก <coughs> เพราะว่าเขาไม่ได้เจตนาที่จะนิรโทษกรรมคนเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างที่เจตนารมณ์ที่เราต้องการให้เขาทำ <coughs> แต่จริงๆแล้วก็ซ่อนเงื่อนเอาไว้ว่า ต้องการจะนิรโทษกรรมให้คนที่ทำผิดกฎหมายอย่างที่พวกเราได้พูดกันไปแล้ว คนที่ยิงวัดพระแก้วก็ถือว่าไม่มีความผิดคนที่ฆ่าทหารฆ่าตำรวจก็ไม่มีความผิดคนที่เผาศาลากลางเผาศูนย์การค้าก็ไม่มีความผิดคนที่ด่าในหลวงกล่าวความอาฆาตมาร้ายกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ไม่มีความผิด โดยเขาอ้างว่ามีมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองพี่น้องครับ พี่น้องคิดดีๆนะครับก่อนนอนนี่ผมจะให้ข้อคิดหลายข้อในวันนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่พี่น้องต้องเอาไปประกอบและคิดคืนนี้พี่น้องจะได้ความรู้ไปด้วย พี่น้องคิดดีๆถ้าเรายอมงวดนี้เนี่ย ต่อไปสมมุติเขาชุมนุมแล้วมายึดสี่แยกราชประสงค์อีก สมมติว่ามายึดกันถึง1 เดือนครับ เกณฑ์พวกชายฉกรรจ์มาจากภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคไหนก็ตามนะครับมายึดอยู่1 เดือนที่ราชประสงค์นี่ หนุ่มๆเนี่ยห่างเมียมาถึง1 เดือน1 เดือน ไม่ได้นอนกับเมียเดือนนึงอยากไหม มันอยากนะ มันอยากธรรมชาติของมนุษย์ไม่นอนกับเมีย1 เดือนอยากมันยังหนุ่มอยู่ในสุดมันแก้ปัญหายังไงมันก็รวมกลุ่มมันเสียคนแล้วไปฉุดลูกสาวพี่น้องมาข่มขืน ตำรวจจับได้ส่งอัยการฟ้องศาลพิพากษาจำคุกข้อหาข่มขืนกระทำชำเราพอพวก พรรคพวกมัน ที่สั่งให้มันมาได้เป็นใหญ่ได้เป็นรัฐบาลมันก็ออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมถือว่าการข่มขืนนั้นกระทำไปเพราะมีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง ได้ไหม มันอ้างได้เนี่ยครับพี่น้องครับ ห่างเมีย1 เดือน กลับไปไม่ได้เพราะต้องชุมนุมทางการเมืองเกิดความอยากยังจำเป็นต้องข่มขืนการข่มขืนนั้นเพราะมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองเหมือนกับที่มันเผาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วมันก็เอานาฬิกาเอาเพชรนิลจินดาเอากระเป๋า ที่มียี่ห้อแบรนด์เนมต่างๆไป มันก็บอกว่าไม่มีความผิดนิรโทษกรรมเพราะถือว่ามีมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองเหมือนกันไหมครับกับข่มขืนผู้หญิง เหมือนกัน เหมือนกัน ผมจะกราบเรียนให้พี่น้องทราบว่าผมไม่ได้มีความรู้มากในทางกฎหมาย ผมจบแค่ปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วไปเรียนกฎหมายรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ก็ไปเรียนเยอะเหมือนกันที่ประเทศอังกฤษ ผมกราบเรียนพี่น้องทั้งประเทศ ว่าเหมือนกับฟังเลคเชอร์ในมหาลัยเชื่อผมนะครับที่ผมพูดไม่มีอะไรผิดเลยครับ ไม่มีประเทศไหนในโลกที่บ้าเหมือนประเทศไทยที่จะนิรโทษกรรมให้คนทำความผิดทางอาญาไม่มี ไม่มีครับทั้งโลก ไม่มีเลยจริง เศร้าใจจริงๆผมเห็นแล้ว หลักเกณฑ์ในการนิรโทษกรรมพี่น้องครับหลักเกณฑ์ในการนิรโทษกรรมเนี่ยมาตรฐานของชาวโลกเนี่ยที่เขายึดถือกันในปัจจุบันนี้คือหลักเกณฑ์ที่กำหนดมาตรฐานโดย องค์กรนิรโทษกรรมสากล ของโลก ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Amnesty International ตัวย่อว่า AI องค์การ AI องค์การ AI นี่ตั้งขึ้นมาปีคศ 1961 เมื่อ 50 ปีที่แล้วตั้งขึ้นที่ประเทศอังกฤษ เป็นหน่วยงาน NGO นะครับ ตั้งในประเทศอังกฤษเมื่อปี 1961 50 กว่าปีมาแล้วครับและปัจจุบันสำนักงานใหญ่ก็ยังอยู่ที่ลอนดอน มีสมาชิกที่เป็นทางการทั้งหมด3 ล้านกว่าคนผู้สนับสนุนทั้งโลกเนี่ยหลายร้อยเกือบถึงพันล้านทั้งโลกสนับสนุนองค์การนี้ องค์การนี้เป็นคนกำหนดมาตรฐานการนิรโทษกรรมในโลกนี้ องค์การ AI เขากำหนดมาตรฐานยังไงพี่น้องครับ เขากำหนดมาตรฐานดังต่อไปนี้นะครับ นักโทษทางการเมืองที่เขาเรียกร้องให้ปล่อยนิรโทษกรรมโดยทันที มีอยู่3กลุ่มดังต่อไปนี้ พี่น้องฟังนะครับไอ้พวกพรรคเพื่อไทยมึงฟังด้วย พวกสสที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง นะไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจริงๆไปทำตามวรชัยเหมาได้ไง3กลุ่มดังต่อไปนี้ถ้ารัฐบาลไหนจับกุมจะต้องปล่อยโดยทันที ไม่มีการฟ้องศาล หนึ่ง ผู้ที่ถูกจับกุมนั้นถูกจับกุมเพราะมีความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันกับผู้มีอำนาจรัฐ ความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับผู้มีอำนาจรัฐ เองจับเขาไม่ได้กักเขาไม่ได้ขังเขาไม่ได้มึงต้องปล่อยทันทีเช่นองซานซูจีของพม่าไงพี่น้องครับ นี่กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองบุคคลที่ถูกจับกุมนั้นเป็นบุคคลที่มีความคิดเห็นในทางศาสนาไม่ตรงกับผู้มีอำนาจรัฐมึงจับไม่ได้มึงขังไม่ได้มึงต้องปล่อยทันทีครับ เช่นในอดีตนักปราชญ์คนหนึ่งชื่อโซเครติสในประเทศกรีก แกมีความเชื่อทางศาสนาไม่ตรงกับผู้ว่านครรัฐที่มีอำนาจในสมัยนั้นเพราะผู้ว่านครรัฐและพระสงฆ์เจ้าเชื่อกันว่ามีพระเจ้าหลายองค์หัวเป็นหมาบ้างเป็นงูบ้างหัวเป็นเหมือนรัฐมนตรีของไทยบ้างเหมือนเหี้ยบ้างเยอะแยะ มีเทพเยอะมีเทวดาเยอะแต่ท่านโซเครติสท่านไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าหลายองค์ท่านว่าโกหกทั้งนั้นที่พูดไม่มีพิสูจน์ไม่ได้ นี่ความเชื่อทางศาสนาไม่ตรงกันท่านก็ถูกจับกุมคุมขังและถูกตัดสินโดยศาลในสมัยนั้นให้กินยาตายท่านก็ตายไปก็ติดประวัติศาสตร์โลกไว้นี่คือกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามผู้ที่มีความผิดที่ถูกจับกุม ที่มี ความเชื่อทางด้านปรัชญาไม่ตรงกับผู้มีอำนาจรัฐมึงจับกุมไม่ได้มึงต้องปล่อยโดยทันทีนี่สามกลุ่มนี้เท่านั้น กลุ่มที่สามนี่เช่นใครครับ เช่นกาลิเลโอในประเทศอิตาลี สมัยนั้นผู้ว่านครรัฐอิตาลีพร้อมด้วยพระสงฆ์เจ้าในศาสนาแคทอลิกเขาเชื่อกันว่าพระอาทิตย์หมุนรอบโลก แต่กาลิเลโอแกค้นพบแล้วแกเป็นนักวิทยาศาสตร์แกยืนยันว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ความเชื่อทางปรัชญาทางวิทยาศาสตร์ไม่ตรงกันเขาก็เลยจับกาลิเลโอขังคุกอย่างนี้ขังไม่ได้ครับต้องปล่อยมีสามกลุ่มนี้เท่านั้นครับที่จะต้องนิรโทษกรรมโดยทันที องค์การ AI จัดไว้สำหรับกลุ่มที่สองซึ่งเรียกว่านักโทษทางการเมืองเหมือนกันกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองนี้มีสามประเภท หนึ่ง พวกที่ทำผิดกฎหมายอาญาเพื่อหวังผลทางการเมือง กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง พวกที่เดินกระบวน ชุมนุมทางการเมืองแล้วถือโอกาสทำความผิดทางอาญา นี่คือกลุ่มที่สองถือเป็นนักโทษการเมือง กลุ่มที่สามก็คือ พวก กลุ่มที่สามก็คือ พวกที่เรียกว่าผู้ก่อการร้ายมีอาวุธครบมือเพื่อจะมาทำร้ายกับเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง เพื่อให้เกิดความ บาดเจ็บล้มตายเป็นการต่อรองกับผู้มีอำนาจรัฐ สามกลุ่มนี้ องค์การ AI ถือว่าเป็นนักโทษทางการเมืองแต่องค์การ AI มีความเห็นว่าจะต้องจับกุมคุมขังและดำเนินตามกฎหมายเมืองของประเทศนั้นตามระบบศาลในประเทศนั้นทุกคน นี่คือหลักของโลกพี่น้องครับ นี่คือหลักของโลกไอ้พวกนี้ที่ถูกขังอยู่ในที่มันจะนิรโทษ อยู่ในสภาปัจจุบันนี้กฎหมายมันจะนิรโทษสองกลุ่มหลังเนี่ยครับ ถือโอกาสชุมนุมทางการเมืองและก่ออาชญากรรมทั้งฆ่าทั้งเผาทั้งปล้นสะดม และกลุ่มที่สามก็คือว่าพวกก่อการร้ายมีอาวุธครบมือวางแผนเพื่อจะฆ่าเจ้าหน้าที่ สองกลุ่มนี้ครับถือเป็นนักโทษทางการเมืองแต่มึงจะต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายของประเทศนั้นภายใต้เงื่อนไขอย่างเดียวครับที่องค์การ AI เขาให้เงื่อนไขว่าการพิจารณาพิพากษาคดีกลุ่มนี้กลุ่มหลังเนี่ยจะต้องกระทำด้วยความยุติธรรมและจะต้องกระทำด้วยความรวดเร็ว ภาษาอังกฤษก็เรียก prompt and fair trial ถ้าเผื่อนายกปูฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมจะให้ท่านอภิสิทธิ์ไปแปลฟัง prompt and fair trial แค่นี้แต่มึงต้องขึ้นศาล นี่คือเหตุผลพี่น้องครับว่าทำไมองค์การสากล นิรโทษสากลที่ท่านอภิสิทธิ์บอกพี่น้องเมื่อตอนหัวค่ำว่าเขาถึงออกแถลงการณ์ว่าเขาคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ของประเทศไทยเขาไม่เห็นด้วยเพราะมันไม่เข้าหลักเกณฑ์ของสากล พี่น้องเห็นไหมว่าหลักเกณฑ์สากลมันอีกอย่างหนึ่งแล้วที่มันเสนอมาเอาหลักเกณฑ์โคตรพ่อโคตรแม่ที่ไหนมาผมถามเหรอ มีหลักเกณฑ์ที่ไหน ที่มึงทำกันเนี่ยอายก็ไปทั้งโลกไหมพี่น้องอายทั้งโลก เป็นผู้แทนราษฎรเป็นรัฐบาลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศจะทำอะไรเนี่ยมึงต้องคิดว่าประเทศขายหน้าไหมประเทศเสียหายไหมมึงเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะครับมีพระกฤษฎีกาเปรียบเทียบผู้แทนราษฎรมีสถานะเทียบเท่าปลัดกระทรวงเวลามึงนั่งเครื่องบิน แต่มึงทำตัวอย่างกะเหี้ยขอโทษ ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์เลย ไม่อยากพูดคำหยาบเลยแต่มันเหลืออดจริงๆเพราะพวกนี้มันมาพูดปลุกผมอารมณ์เสียหมดแล้ว ว่าจะพูดเพราะๆมาฟังไอ้พวกนี้พูดอารมณ์เสียมันแต่อยู่เทพแล้วแหละ ผมเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะพวกเราเนี่ยผมไม่เคย ผมถือผมอายุเยอะแล้วผมพยายามหลีกเลี่ยงที่จะรุนแรงแต่มันเหลืออดเหลือทนจริงๆพี่น้องดูที่มันทำ ได้ยังไง ไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของนานาชาติแล้วเขาด่ากันทั้งโลกอับอายขายหน้าคนไทยไปที่ไหนก็อายคนที่นั่นว่าคนไทยมันทำโง่ขนาดนี้คนไทยไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์คนไทยป่าเถื่อนปกครองโดยโจรออกกฎของโจร ไม่มีหลักนิติธรรม ไม่มีหลักนิติรัฐอะไรเลย แล้วไอ้ข้ออ้างที่บอกว่ามูลเหตุจูงใจในทางการเมืองเนี่ยเขาก็ไม่ใช้ในกฎหมายนิรโทษกรรม คำว่ามูลเหตุจูงใจในทางการเมืองในการกระทำความผิดทางอาญานั้นเขาใช้ในกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดน อยู่ในกฎหมายระหว่างประเทศแล้วเขาใช้ในกรณีส่งผู้ร้ายข้ามแดนพี่น้องครับ ผู้ร้ายข้ามแดนหมายความว่าสมมติว่ามีผู้ร้ายคนหนึ่งทำความผิดในประเทศนี้ ความผิดอาญาในประเทศนี้แล้วไปลี้ภัยอยู่ในอีกประเทศหนึ่ง ประเทศนี้ก็มีสิทธิ์ตามสนธิสัญญาว่าด้วยผู้ร้ายข้ามแดนของสหประชาชาติมีสิทธิ์จะขอให้ประเทศนู้นจับตัวไอ้บ้านั้นส่งมาขึ้นศาลในประเทศนี้ เหมือนอย่างเนนคำไง เนนคำทำความผิดตามกฎหมายไทยหนีไปอยู่อเมริกาประเทศไทยมีสิทธิ์รัฐบาลไทยมีสิทธิ์ทำหนังสือขอรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจับตัวเนนคำส่งมาขึ้นศาลไทยเพราะนี่เป็นสนธิสัญญา ว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างประเทศและมี bilateral agreement เรียกว่ามีข้อตกลง สองฝ่ายระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยที่จะต้องปฏิบัติกัน เรามีสิทธิ์จะขอแล้วเขามีหน้าที่ที่จะต้องจับตัวผู้ทำความผิดทางอาญาเนี่ยส่งมา แต่ในสนธิสัญญานี้มีข้อยกเว้นว่าถ้าทำความผิดดังต่อไปนี้ไม่ต้องจับส่ง หนึ่ง ถ้าผู้ทำความผิดนั้น ได้ทำความผิดในประเทศนี้แต่ว่ากฎหมายกำหนดอัตราโทษไม่เกิน1 ปีไม่ต้องขอไปทุกประเทศไม่จำเป็นต้องจับส่งมาให้เพราะถือว่าเรื่องกิ๊กก๊อก เรื่องเล็กเกินไปจุกจิก ไม่คุ้ม นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองถ้าว่าคนทำผิดในประเทศนี้และกฎหมายประเทศนี้บอกความผิดนั้นประหารชีวิตสถานเดียว เราจะไปขอให้ประเทศที่ไอ้บ้านี่ลี้ภัยไปเนี่ยเขาจะไม่จับส่งมาให้เพื่อเห็นกับหลักมนุษยธรรมเท่ากับส่งคนไปตายก็ไม่ทำข้อยกเว้นมีหลายข้อนะครับผมเสนอให้3ข้อวันนี้ข้อที่3ถ้าหากนักโทษคนนั้นที่ลี้ภัยไปนั้นทำความผิดอาญาแต่ว่าเป็นนักโทษทางการเมือง รัฐบาลนู้นไม่จำเป็นไม่ต้องไม่ใช่ไม่จำเป็นห้ามเลยห้ามจับส่งให้กับประเทศนี้ ปัญหาคือว่านักโทษการเมือง คือใคร พี่น้องประชาชนอาจจะได้ยินคนพูด วินิจฉัยยังไงว่าใครเป็นนักโทษการเมือง การจะวินิจฉัยว่าใครเป็นนักโทษการเมืองศาลทั้งโลกนี้มีทฤษฎีให้4ทฤษฎี เลือกทฤษฎีไหนก็ได้ ทฤษฎีที่1เป็นทฤษฎีของชิลี ในลาตินอเมริกาทฤษฎีที่2เป็นทฤษฎีของเยอรมันทฤษฎีที่3เป็นทฤษฎีของฝรั่งเศสทฤษฎีที่4เป็นทฤษฎีของประเทศอังกฤษ ทั้ง4ทฤษฎีนี้ในการวินิจฉัยว่าใครเป็นผู้ร้ายข้ามแดนหรือเป็นนักโทษการเมืองหรือไม่เนี่ย จะมีข้อที่หนึ่งที่เหมือนกันคือว่ามันผู้นั้นจะต้องกระทำความผิดอาญาเพราะมีมูลเหตุจูงใจในทางการเมือง อันแรกองค์ประกอบอันแรกส่วนองค์ประกอบอันอื่นจะไม่เหมือนกัน3ทฤษฎี แต่ว่าเนื่องจากประเทศไทยใช้ทฤษฎีของอังกฤษผมจึงจะไม่พูด3ทฤษฎีนู้นเพราะไม่มีเวลา ไม่เวลาพี่น้องไม่ต้องเสียเวลาทฤษฎีของอังกฤษมีองค์ประกอบ4อย่าง หนึ่งมีมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองจึงทำความผิดกฎหมายอาญาข้อที่สองการกระทำนั้นต้องกระทำเพราะเห็นว่าเกิดการชุลมุนชุลเกมีการต่อสู้กันในประเทศนั้น องค์ประกอบ อันที่สามก็คือว่าการต่อสู้นั้นจะต้องมีสองฝ่ายหรือสองพรรคสู้กัน แล้วองค์ประกอบอันสุดท้ายอันที่สี่ก็คือว่าที่สู้กันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จะพยายามให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับระบบการเมืองหรือระบบการปกครองที่ตนเองเชื่อถือจึงมีความขัดแย้งกันต้องสี่ประการนี้ครับ ถ้าเข้าองค์ประกอบสี่ประการนี้ถือว่านักโทษคนนั้นเป็นนักโทษทางการเมือง ประเทศไทยเคยวินิจฉัยไหมครับเรื่องนี้เคยวินิจฉัยปีพ.ศ. 2512 เกิดเหตุที่ประเทศลาว สมัยนั้นท้าวสุวรรณภูมาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศลาวแตกแยกมีลาวฝ่ายขวากับลาวฝ่ายซ้ายลาวฝ่ายซ้ายก็นำโดยท้าวสุภานุวงศ์คือเป็นลาวคอมมิวนิสต์ลาวฝ่ายขวาก็คือพวกอเมริกา คนลาวแตกกันเป็นสามฝ่าย ท้าวสุวรรณภูมาก็เป็นนายกรัฐมนตรีจัดรัฐบาลผสมเอาทั้งสามฝ่ายมารวมกันแต่ท้าวสุวรรณภูมาเกรงใจท้าวสุภานุวงศ์มากจึงจัดครม.เอียงไปเข้าข้างทางฝ่ายคอมมิวนิสต์ให้ครม.จำนวนมากกว่าและให้คุมกระทรวงที่สำคัญมากกว่าพวกฝ่ายขวาก็ไม่พอใจ พูดกับสุวรรณภูมาแล้วแกก็ไม่ฟัง นายพลท้าวมาไม่รู้จะทำยังไงความที่โมโหก็เลยเอาเครื่องบินบินขึ้นมาแล้วก็บอมลง โยนระเบิดลงไปในวัดในขณะที่ท้าวสุวรรณภูมาและครม.กำลังทอดกฐินหลวงกะฆ่าหมดทั้งครม.เลย แต่ว่าโยนไม่แม่น พลาด ไม่ลงบนโบสถ์มันลงข้างโบสถ์ชาวบ้านที่อยู่รอบโบสถ์ตายไปเยอะแต่ว่าครม.ไม่มีใครตายเลย ท้าวสุวรรณภูมาก็เอาเครื่องบิน11 ลำพร้อมด้วยพรรคพวกหนีมาลี้ภัยอยู่ในประเทศไทย รัฐบาลลาวก็ขอตัวท้าวสุวรรณภูมาไปดำเนินคดีโดยข้อหาว่าท้าวสุวรรณภูมามีความผิดทางอาญาหนึ่งฆ่าคนโดยเจตนาและลักทรัพย์ของหลวงคือเครื่องบิน11 ลำ ให้รัฐบาลไทยส่งไป ตามกฎหมายการส่งผู้ร้ายข้ามแดนของประเทศไทยนี่ เรามีขั้นตอนดังต่อไปนี้ก็เรียกว่านิติวิธี คือต่างประเทศที่จะขอตัวเนี่ยต้องขอตัวผ่านกระทรวงต่างประเทศ และกระทรวงต่างประเทศต้องเอาเรื่องส่งไปให้อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดก็จะส่งฟ้องศาล ให้พิพากษาศาลตามกฎหมายของเราเนี่ยให้ใช้แค่สองศาลคือศาลชั้นต้นและศาลอาญา ไม่ถึงศาลฎีกาถือว่าศาลอาญาทำหน้าที่เป็นศาลฎีกา ศาลชั้นต้นของประเทศไทยได้พิจารณาโดยใช้หลักทฤษฎีของประเทศอังกฤษแล้วจึงวินิจฉัยว่า นายพลเท้ามาและพรรคพวกเป็นนักโทษทางการเมืองเข้าองค์ประกอบทั้งสี่ตัว จึงไม่สามารถจะส่งไปรัฐบาลลาวได้ รัฐบาลลาวอุทธรณ์มาอีกครั้งหนึ่งศาลอุทธรณ์ก็พิจารณาคดีให้ด้วยดีโดยใช้หลักของทฤษฎีของประเทศอังกฤษและพิจารณาอีกครั้งหนึ่งมีมติเป็นเอกฉันท์ยืนยันคำพิพากษาของศาลชั้นต้นคดีก็จบ พี่น้องเห็นไหมครับ ว่ามูลเหตุจูงใจทางการเมืองเขาใช้ <coughs> ในกรณีของการพิจารณาคดีของศาลในกรณีว่าจะส่งผู้ร้ายข้ามแดน ได้หรือไม่ เพื่อพิจารณาว่าผู้ร้ายคนนั้นมีความผิดอาญาจริงแต่เป็นนักโทษทางการเมืองหรือไม่ แค่นี้ แล้วนี่มึงไปเอาหลักกฎหมายการเมืองระหว่างประเทศว่าด้วยส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาใช้กับการนิรโทษกรรมในประเทศไม่มีประเทศบ้าที่ไหนในโลกผมยืนยันก็ทำกันมีแต่พวกบ้านี้เท่านั้นพี่น้องครับ น่าเศร้าไหมล่ะ น่าเศร้าไหมพี่น้องครับ ให้พี่น้องรู้หลักกฎหมายไปในวันนี้ ในเวลาสั้นๆที่ผมพูดเนี่ยพี่น้องจะได้หลัก ไปพูดกับใครก็ได้พวกนี้อธิบายให้รู้ว่ามันผิดพลาดยังไงกฎหมายฉบับนี้ ถ้าให้อนุมัติไปขายหน้าขายตาเสียชื่อเสียเสียงประเทศยังไงนอกเหนือจากการทำลายหลักนิติธรรมทำลายหลักกฎหมายของบ้านเมืองทำลายศาลสถิตยุติธรรมอย่างที่ทุกคนได้พูดไปแล้วย่อยยับประเทศนี้แล้วต่อไปนี้ก็จะไม่มีหลักเกณฑ์อีกแล้วอย่างคุณสุเทพว่าไม่มีหลักประกันต่อไปนี้ใครก็ทำความระยำอย่างนี้ได้ จะฆ่าตำรวจฆ่าทหารจะเผาใครก็ได้เพื่อต่อรองอำนาจทางการเมือง พ่อมันขึ้นมาเป็นใหญ่ไปเลยมาก็นิรโทษกรรมอีก พูดถึงขนาดนี้นะด่าว่ากันรุนแรงขนาดนี้แล้วก็มีเหตุมีผลทางวิชาการแน่นขนาดนี้ถ้ามันไม่ยอมอีกก็แสดงว่ามันด้านกันทั้งพรรคด้านกันทั้งครม.ด้านทั้งพี่ทั้งน้อง ไม่รู้จะพูดยังไงอีกแล้วพี่น้องครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชน ว่าเราจะยอมให้โจรครองเมืองอย่างนี้โดยไม่มีหลักมีเกณฑ์ของนานาชาติของมีหลักมีเกณฑ์ตามหลักการของสากลนิยมเราจะยอมหรือไม่ยอมไปแล้ว ผมคิดว่าพี่น้องคงจะยอมไม่ได้แหละครับไม่มีที่พึ่งแล้วนะครับพวกผม ผมเป็นนักวิชาการผมอ่านผมศึกษาเยอะและผมรู้ว่ามันผิดพลาดมากงวดนี้ผิดพลาดจริงๆอภัยไม่ได้เลยพี่น้องครับแต่ว่าจะช่วยยังไงถ้าพี่น้องประชาชนไม่ช่วย ท่านสุเทพเมียก็สั่งแล้วว่าให้ช่วยนี่ไม่ ให้สู้ถ้าไม่สู้เมียเอาตาย ท่านอภิสิทธิ์ก็สารภาพแล้วว่าที่สู้เพราะเมียสั่งผมโชคร้ายไม่มีเมียเก่งเหมือนเขาเมียผมเจอหน้าผมเมียเพื่อนก็สั่งให้ผมให้เขาสู้ให้ผัวสู้เมียผมไปที่บ้านมันสั่งให้ผมถอย มันบอกพี่ถอยออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้แล้วไปยืนรวมกับอภิสิทธิ์และสุเทพ ถ้าไม่ชนะอยากกลับบ้าน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในเวลาสุดท้ายอันนี้ครับก็อย่างที่พรรคประกาศไปแล้วพรุ่งนี้เราจะมีการชุมนุมกันอีกผมยังมีข้อมูลทางวิชาการที่จะประกอบกับความรู้ในการประกอบดุลพินิจของพี่น้องพรุ่งนี้อีกนี่เป็นชุดแรกแค่นั้นเองเพราะถ้าพูดหมดเนี่ยมันจะดึกมากเกินไปพรุ่งนี้พี่น้องอยากฟังต่อพี่น้องมาฟังที่นี่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านทั้งล้านกว่าคนพรุ่งนี้อย่าไปไหนดูทีวีพรุ่งนี้มาฟังเลคเชอร์ต่อครับขอให้พี่น้องทุกคนกลับบ้านด้วยความสุขสวัสดีครับขอบพระคุณมากพี่น้องครับสวัสดีครับ